สวัสดีครับคุณครู วันนี้ผมจะพาเข้าไปสมัครบัญชีของ Microsoft นะครับ บัญชีของ Microsoft ตัวนี้นะครับ จะเป็นบัญชีของ Microsoft Office สามหกห้า นะครับ Education นะครับ บัญชีตัวนี้นะคุณครูก็จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ แล้วก็คุณครูก็จะนำมาใช้ในการ ทำงานเอกสารได้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นบัญชี Office สามหกห้า นะครับ Education ตัวนี้นะครับ คุณครูก็จะสามารถใช้ Word Excel PowerPoint นะครับ ในส่วนของการทำเอกสาร ได้ฟรีนะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณครูเข้ามาที่ Google นะครับ เสร็จแล้ว พิมพ์เข้ามาในช่อง Search เนี่ยนะครับว่า Office สามหกห้า Education ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณครูกดค้นหาปุ๊บนะครับ คุณครูจะได้ หน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วคุณครูก็เข้ามาที่คำว่าเปรียบเทียบแผนนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณครูจะได้หน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้คุณครูเข้ามาที่ นักเรียนและครูโปรดลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ให้คุณครูกรอกอีเมลนะครับ ที่คุณครู สมัครไว้ ที่โรงเรียนนะครับ เช่นตอนนี้ของผมเป็น test สองนะครับ ต้องเป็น เอ ซี ดอท ที เอช นี่นะครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณครูกด get start นะครับ มันจะถามว่า ฉันเป็นนักเรียนหรือฉันเป็นครูใช่ไหมครับ ให้คุณครูเลือกฉันเป็นครูนี่นะครับ เขาจะให้คุณครูกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใช่ไหมครับ คุณครูกรอกเลยครับ เอาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สร้างรหัสผ่านเลยนะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แนะนำให้เป็นรหัสผ่านที่รัดกุมหน่อยนะครับ เอาเป็นตัวเลขตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ให้กดส่ง รหัสลงทะเบียนใหม่นะครับ ไปที่อีเมลของเรานะครับ พอกด รหัสลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะครับ คุณครูจะมาต้องมาตรวจที่ ในอีเมลของเรานะครับว่า ในอีเมลของเราตัวเนี้ย ที่เราส่งไปในลิงก์เนี่ยนะครับ ให้เข้าไปเช็คเสร็จปุ๊บดูซิว่ารหัสลงทะเบียนของเราคือรหัสอะไร เช่นตอนนี้ของผมมันเป็น หกสองเจ็ดเจ็ดสามหก อย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณครูก็ใส่ไปเลยครับ หกสองเจ็ดเจ็ดสามหก นะครับ อ่ะ พอส่งเสร็จปุ๊บให้คุณครูยอมรับนะครับ อ่ะ กดถัดไป รอสักครู่นะครับ เขาจะ generate อีเมลออกมาให้คุณครูนะครับ อ่า เสร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้อีเมลของคุณครูจะเสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะสามารถใช้บัญชี Microsoft Office สามหกห้า ได้นะครับ อ่า คุณครูลอง sign in ดูนะครับ อ่ะคุณครูพอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บให้คุณครูข้ามไปก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะไป คุยกันอีกทีเรื่องการ ปกป้องบัญชีนะครับคุณครูข้ามไปก่อนสิบสี่วันนะครับจนกว่าจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยนะครับ ข้ามไปเสร็จปุ๊บนะครับคุณครูเข้ามาที่คำว่าถัดไปนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บมันจะถามกลับมาใหม่ว่าต้องการหรือเปล่านะครับก็กดข้ามไปอีกสิบสี่วันนี่นะครับ อ่าลงชื่อค้างไว้ไหม แล้วแต่คุณครูเลยครับแล้ว ว่าคุณครูต้องการจะให้มันลงชื่อค้างไว้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับเขาจะถามประเทศนะครับ ให้คุณครูเลือกประเทศไทยนะครับ หาคำว่าประเทศไทย มันจะเป็นบวกหกหกนะครับ อ่าหกหกไทยแลนด์ อ่าพอบวกหกหกเสร็จปุ๊บให้คุณครูใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่คุณครูต้องการนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าส่งรหัสให้ฉันปั๊บ อ่าเขาจะส่งรหัสมาให้นะครับให้คุณครูใส่รหัส รักษาความปลอดภัยนะครับที่ได้มาจาก ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บกดถัดไปครับ อ่าเขาบอกว่ายืนยัน เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับกดถัดไปอีกครั้งครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ อ่าลงชื่อค้างไว้ไหมอ่าใช่ ออกจากระบบและสลับ เสร็จแล้วครับบัญชี Microsoft Office ของคุณครูก็จะใช้ได้ นะครับให้คุณครูลองเข้ามาใช้ดูซิว่า Microsoft Office ของเราอะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี Word Excel PowerPoint OneDrive นะครับ แล้วก็มี OneNote แล้วก็มี Teams นะครับ ที่คุณครูใช้จริงๆนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง Word ทั้ง Excel ทั้ง PowerPoint นะครับ ใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ต้องใช้ผ่านออนไลน์แบบนี้นะครับ ได้เป็น Word เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณครู ตอนนี้คุณครูก็จะสามารถใช้ Office สามหกห้า for Education ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ยังไงถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยว คุณครูติดต่อมาได้นะครับ ที่ ส่วนตัวเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมที่อุตส่าห์เข้ามาฟังฟังนะครับ